สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีท่านผู้ชมครับปีนี้นะครับเป็นปีที่ครบรอบสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปีนะครับเราจะมาคุยในเรื่องเกี่ยวความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนนะครับประเทศจีนเนี่ยได้โดยที่มีมณฑลเขาเรียกว่ามณฑลกานซู่นะครับซึ่งเรามีตัวแทนการค้ามณฑลกานซู่ประจำประเทศไทยนะครับซึ่งเชื่อมประตูการค้าวัฒนธรรมนวัตกรรมและสุขภาพนะครับการเชื่อมประตูต่างๆหรือเชื่อมความสัมพันธ์วัฒนธรรมอะไรต่างๆนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากผู้แทนการค้ามณฑลกานซู่ประจำประเทศไทยนะครับดร.รุ้งลาวรรณวิวัฒน์ปิยวงศ์นะครับแล้วก็ท่านที่2เป็น ผู้อำนวยการฝ่ายขายบริษัทถังหมิงเมลเทคจำกัดนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตทางท่านดร.รุ้งลาวรรณในฐานะที่ท่านเป็น ตัวแทนการค้า มณฑลกานซู่นะครับว่าจีนทราบว่ามณฑลกานซู่เนี่ยเป็นมณฑลที่อยู่แถบที่เป็น
ครับ
มีทะเลทรายเยอะแล้วก็เป็นเส้นทางสายไหมมี
ใช่
วัฒนธรรมที่ยาวนานมามากนะครับอยากให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังหน่อยบทบาทภารกิจหลักเนี่ยของตัวแทนการค้ามณฑลกวางซู่เนี่ยที่ประจำประเทศไทยเนี่ยได้ทราบว่าอยู่มานานแล้วและได้ทำอะไรบ้างที่เป็นภารกิจที่มันเกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่ายครับ
ค่ะ มณฑลกานซู่อยู่ตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนนะคะ
ครับ
ประชากร 26 ล้านคนพื้นที่เทียบกับประเทศไทยนะคะ
ครับ
จริงๆผู้แทนการค้ามณฑลกานซู่ตั้งขึ้นมา 2017 ณ ปัจจุบันนี้ทำงานมาเกือบ
อืม
8 ปีแล้วค่ะ
ครับ
ที่ผ่านมาเราก็จะพยายามผลักดันธุรกิจสองฝั่งซึ่งยกตัวอย่างที่มณฑลกานซู่สินค้าจากเมืองจีนเข้ามาประเทศไทยแล้วเวลาเดียวกันสินค้าของไทยเข้ามาประเทศจีนนะคะ
ครับ ครับ
เวลาที่ผ่านมา 2021 เรามีโอกาสมีการร่วมมือกับรัฐบาล G2G ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขแพทย์ทางเลือกมีเซ็นสัญญากับกระทรวงสาธารณสุขของมณฑลกานซู่ค่ะหลังจากนั้นเราก็มีการเซ็นสัญญากับระหว่างมหาวิทยาลัยมหิดลกับแม่ฟ้าหลวง
อืม ครับ
มาเซ็นสัญญากับมหาวิทยาลัยของกานซู่เพื่อที่ส่งเสริมแพทย์แผนจีนค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเวลาต่อไป
เชิญครับ
ค่ะ 2022 เราก็มีเซ็นสัญญากับระหว่าง G2G เหมือนกันค่ะกระทรวงพาณิชย์ของประเทศไทยเซ็นกับมณฑลกานซู่ค่ะ
ครับ ที่คุยเนี่ยทราบว่ามณฑลกวางซู่เนี่ยจะเป็น ภูมิอากาศภูมิประเทศเนี่ยที่แปลกแล้วก็เหมาะสมจะมีสมุนไพรเนี่ยที่หลากหลายสายพันธุ์
ค่ะ
มันเลยกลายเป็นที่มาในเรื่องเกี่ยวการนำสมุนไพรพวกนี้เนี่ยมารักษาโรคเป็นแพทย์ทางเลือก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เนื่องจากที่ มณฑลกานซู่อยู่ระเบียงเหอซี
ครับ
เราถือว่าเป็นทะเลทรายพอดีประเทศไทยจะเป็นทะเลใช่ไหมแต่ว่าประเทศจีนเป็นทะเลทรายสองฝั่งนี้จะมีภูเขาฉีเหลียนซานเพราะฉะนั้นดินของเขาอ่ะจะไม่เหมือนดินทั่วๆไปจะเป็นดินกับทรายด้วยกัน
อืม ครับ ครับ ออกมีดินกับทรายรวมกันฮะ
ถูกต้องค่ะอันนี้จะทำให้ยาหรือสมุนไพรหรือผักจะได้ลิออกมาจากค่อนข้างดีมาก
อืม
และอีกอันหนึ่งมณฑลกานซู่จะเป็นเมืองที่ปลูกสมุนไพรมากที่สุดเยอะที่สุดในประเทศจีนแล้วก็เป็นเมืองที่สมุนไพร1ใน4ใหญ่ที่สุดของประเทศจีนด้วยค่ะ
มีสายพันธุ์ที่เยอะที่สุดด้วยครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยจากที่ คุณขออนุญาตเรียกคุณเดนนี่เนี่ยดร.ลุงลาวันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือ สายสัมพันธ์การค้าในไทยเนี่ยที่เราทำมาทราบว่ามี MOU เนี่ยก็คือการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐ กับ
ค่ะ
ทางจีนด้วยหรือมาแม้แต่มหาลัยคราวนี้ในปัจจุบันโดยทำและแนวโน้มเนี่ยในอนาคตเป็นยังไงฮะ
ค่ะ อ๋อการที่เราจริงๆร่วมมือกันจะมีเรื่องจากที่รัฐบาลภาครัฐ G2G เราก็เซ็น MOU เรียบร้อยหลังจากนั้นก็มหาวิทยาลัยกับมหาวิทยาลัยมีการเซ็น
ฮะ
MOU
ก็คือแลกเปลี่ยนในเรื่องเกี่ยวองค์ความรู้ในเรื่องเกี่ยวการวิจัยเรื่องการถ่ายทอดความรู้ในเรื่องการแพทย์
ใช่ค่ะ ใช่ วิจัยถูกต้อง ใช่ค่ะ
ครับฮะ
ค่ะแล้วเวลาเดียวกันก็เราก็จะมีส่งเสริมหมอจีนมาส่งเสริมที่ประเทศไทยมาสอนแพทย์แผนจีน
โอ้ ครับ
ปีที่แล้วเราเพิ่งมีเรียนจบหมอปัจจุบันเรียนแพทย์แผนจีนจบมา21คนไปรับที่รับปริญญาเรียนจบที่
ทราบว่าไอ้ก็คือมีให้ทุนด้วยให้ไปเรียนแพทย์แผนจีน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยให้ทุนของคนไทยนี่ไปเรียนฟรี
ใช่ค่ะ
คราวนี้ทราบว่าแพทย์แผนจีนเนี่ยของมณฑลกานซู่เนี่ยเป็นแพทย์แผนจีนที่เป็นสมัยดั้งเดิมที่แบบสมัยที่รักษาในพระราชวัง มันเป็นไงฮะ
อ๋ออันนี้พูดถึงหนังสือเขาพูดถึงหนังสือที่หวงตี้เน่จีน
หนังสือ ครับ
ซึ่งหวงตี้เน่จีนหนังสือนี้ก็เหมือนกันสมัยก่อนเขารักษาในวัง แล้วเสร็จแล้วก็สองคนนี้เขาชื่อฉีปัวกับหวงปัวเป็นคนกานซู่
อืม ครับ
สองคนนี้เป็นคนที่เขียนหนังสือนี้ดั้งเดิมเริ่มต้นมาแล้วเสร็จแล้วก็คนที่เรียนแพทย์แผนจีนต้องไปอ่านหนังสือนี้ให้ได้ท่องให้ได้ค่ะ
อ๋อ ก็คือเหมือนกับเราได้ตำรับจากในวัง
ใช่ค่ะ
และอย่างนี้แนวโน้มเนี่ยเติบโตเนี่ยในที่ความสัมพันธ์เนี่ยในเรื่องเกี่ยวการค้าไทยกับจีนเนี่ยในฐานะของมณฑลกานซู่ด้วยนะครับแล้วก็ทราบว่าก็ช่วยหลายๆ
ค่ะ
เมืองของจีนด้วย
ค่ะ
แนวโน้มเกิดเอาคุยแนวโน้มเติบโตในอนาคตเป็นยังไงฮะ
ความจริงเราคิดว่าการร่วมมืออยู่ในสองประเทศนะคะซึ่งไม่ใช่เกี่ยวกับประเทศจีนฝ่ายเดียวพอดีมีข่าวดีด้วยซึ่งจากปีที่แล้ว
ครับ ครับ
เรือ12ผู้ว่าของมณฑลกานซู่เริ่นเจิ้งเฮ่อมาที่ประเทศไทยและมีการเซ็นสัญญากับประเทศไทยแพทย์ทางเลือกเหมือนกัน
ครับ โอ้
ไปตั้งแพทย์แผนไทยแห่งแรก ในมณฑลกานซู่ในทั่วโลกแห่งแรกค่ะใช่ค่ะปีที่แล้วหลังจากเซ็นสัญญาสิงหาที่ผ่านมาเราเพิ่งไปกับที่แพทย์ทางเลือกรองอธิบดีแพทย์ทางเลือกไต้หวันไปที่มณฑลกานซู่ไปเห็นสถานที่เขาตั้งได้สวยงามมาก
โอ้ อืม
และคิดว่าเร็วๆนี้รัฐบาลไทยจะส่งหมอไทย ไปสอนหนังสือ training ที่มณฑลกานซู่
ครับเป็นการแลกเปลี่ยนในเรื่ององค์ความรู้เพราะว่าแพทย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
การแพทย์ของไทยนี่ก็เป็นที่ยอมรับด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
อันนี้เป็นนโยบายสำนักที่ของกระทรวงสาธารณสุขเขาคิดว่าประเทศไทยประเทศจีนมีแพทย์แผนจีนเข้ามาประเทศไทย 20 กว่าปีแล้วเวลาเดียวกันเราก็อยากจะให้แผนไทยไปเข้าสู่ทั่วโลก
ครับ อืมครับ อืม
ซึ่งมณฑลกานซู่เป็นแห่งแรกที่เข้าสู่ทั่วโลก
ครับ
เราคิดว่าจากมณฑลกานซู่ต่อไปจะมีหลายๆแห่งน่าจะมีเกิดขึ้นแพทย์แผนไทยด้วยค่ะ
ดีฮะ แล้วทราบว่ามณฑลกวางซู่ของเราเนี่ยขึ้นชื่อที่คุยในเรื่องเกี่ยวสมุนไพรแล้วก็แพทย์แผนจีนเราขึ้นชื่อทางด้านนี้อยากให้เล่าให้ฟังในเรื่องจุดเด่น แล้วก็ในเรื่องความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ให้หน่อยฮะ
พอดีมณฑลกานซู่เป็นตุ้งกำหนดฝังแขนเริ่มต้นจากมณฑลกานซู่
ครับ
เมืองชิงหยางนะคะหลังจากตรงนี้ไปก็มีหนังสือเมื่อกี้เราพูดถึงบอกว่าหวงตี้เน่จีน
ครับ
ซึ่งหวงตี้เน่จีนเป็นหนังสือที่หมอจีนควรจะต้องเรียนรู้ทุกคน
อืม
และหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่วิธีการรักษาสมัยก่อนเราพูดถึง วังในเลยหลวง
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเขาเรียกหวงตี้เน่จีน
ครับ
หวงตี้เน่จีนจริงๆแขนจะสองคนคนหนึ่งชื่อฉีปัวคนหนึ่งชื่อหวงปัว
ครับ
สองคนนี้ก็เป็นมณฑลกานซู่แล้วสองคนนี้เขาเขียนออกมาจริงๆณปัจจุบันนี้เราพูดถึงเหมือนกันเป็นหนังสือที่สมัยก่อนเขาโต้ตอบกันควรจะใช้วิธีการอย่างไรรักษาที่ดีที่สุด
ครับ
แล้วก็ที่วิเคราะห์ออกมาแล้วก็บันทึกออกมาถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นหนึ่งที่ตุ้มกำหนดมาจากการสู้
ก็คือการฝังเข็ม
ใช่มาจากการสู้อันที่สองที่
สมุน
หนังสือเล่มนี้มาจากการสู้
ครับ
แล้วก็อันที่สามที่เนื่องจากที่ภูมิอากาศของมณฑลกานซู่เป็นเมืองที่พิเศษกับที่อื่นเพราะเขาเป็นทะเลทราย
ครับ
เพราะฉะนั้นทำให้ยาสมุนไพรฤทธิ์ของเขาจะดีมาก
มีดินกับ ทะเลทรายผสมกัน
ถูก
แล้วก็ทำให้ พวกสมุนไพรเลยเกิดขึ้นดี
ใช่ค่ะ
แล้วเกิดที่ทราบที่เมื่อกี้คุยที่เมื่อกี้ก็คือว่ามีสมุนไพรเนี่ยที่สามารถรักษาคนได้เนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์เยอะที่สุด
จริงๆของมณฑลกานซู่จะมีสายพันธุ์ที่เกี่ยวกับหวังฉีตังกุยตังซึง
อ่า อ่า
กันเฉา ต้าหวงอันนี้ซึ่งเป็นสมุนไพรดีที่สุดของมณฑลกานซู่
ครับ
และขายมากที่สุดในประเทศจีนมากกว่าเกือบ 70%
ครับ
ค่ะ
ครับเอ๊ะแล้วไอ้ตรงส่วนตรงนี้เนี่ย ถ้าเราทราบว่าไอ้เนี้ยก็คือเรามีจุดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับแพทย์ทางเลือกสมุนไพรแล้วก็ฝังเข็ม
ค่ะ
อันหนึงเนี่ยที่จุดเด่นอันหนึงก็คือเรามีนวัตกรรม
ค่ะ
ที่โด่งดังมากในเรื่องการรักษาโรคมะเร็งเขาเรียก
ค่ะ
โปรตอนหรือ โปรตอนใช่ไหมฮะรักษาด้วย heavy ion
Heavy Ion ค่ะ
มันเป็นยังไงฮะมันมีที่มายังไงฮะ
โอเค เรื่องที่ Heavy Ion อ่ะจริงๆอันนี้ตั้งขึ้นมานานมากแล้วเขาเป็นของแคส
ครับ
แคสก็เป็นศูนย์วิจัยของประเทศจีนสาขาในมณฑลกานซู่
ครับ
ที่เกี่ยวกับสมัยก่อนที่เกี่ยวกับสถานที่วิจัยเกี่ยวกับนิวเคลียร์ พอดีเนื่องจากกานซู่ก็เป็นเส้นทางสายใหม่ระเบียงเหอสีใช่ไหมมีเมืองหนึ่งเขาเรียกเมืองเจียวเฉียน
ครับ
เมืองเจียวเฉียนจะเป็นเมืองที่สถานที่ประเทศจีนจะวิจัยเกี่ยวกับนิวเคลียร์
อืม
เพราะฉะนั้น 1956 รัฐบาลจีนจะเปิดสาขาที่แค่สาขาที่ มณฑลกานซู่แล้วก็พี่มีวิจัยที่เกี่ยวกับนิวเคลียร์หลังจากตรงนั้นไปเราก็มีวิจัยที่เกี่ยวกับโมเลกุลซึ่งโมเลกุลจะมีหลายๆตัวถูกไหม
ครับ
Heavy Ion จริงๆเขาจะมีโมเลกุลชื่อคาร์บอน
ครับ
แต่ว่าคนไทยจะรู้จักอย่างโปรตอน
ครับ
โปรตอนในประเทศไทยพอดีปัจจุบันนี้เขามีโรงพยาบาลอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้จริงๆเป็นโปรตอนรักษามะเร็งแต่ว่าของมันจริงจะใช้ Heavy Ion
โอ้
ก็ซึ่งเป็นคาร์บอนมารักษามะเร็ง
ซึ่งเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยทราบว่ามีไม่กี่ประเทศในโลกนี้
จริงๆตั้งขึ้นมาทั่วโลกนี่มี10ประเทศ
ครับ
ประเทศแรกเป็น1974ของประเทศญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ใช่หลังจากนั้นจะมีเยอรมัน
เยอรมัน
แล้วก็จะเป็นปิลิสื ปิวเซียน
คือ ฮะ
แล้วสุดท้ายจริงๆ
ก็คือจีน
จริงๆก็มีจีนแต่ว่าจีนเขาเริ่มต้นทำจริงๆจังๆ1973
ทราบว่าเครื่องหนึ่งเนี่ยต้นทุนสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นพันพันล้านหยวน
เป็นพันล้าน
ใช่แล้วแต่สถานที่
แต่อันนี้ก็คือจะมีความร่วมมือกับประเทศไทยยังไงฮะ
เดี๋ยวนี้ประเทศจีนจะมีแนวโน้มพอดีเนื่องจากปัจจุบันนี้ที่2020ถึงปัจจุบันนี้ 5-6 ปีที่ผ่านไปประเทศจีนพยายามพัฒนาเร็วมาก
ครับ
พอดี2020เขามี Heavy Ion โรงพยาบาลแห่งแรกในประเทศจีนตั้งขึ้นมามณฑลกานซู่เขาเรียกอู่เวยหลังจาก3ปีที่แล้วเขาก็ไปตั้งขึ้นมาอีกที่หนึ่งที่หลันโจว
ครับ ครับ
เขาเรียก Heavy Ion หลันโจวแล้วปีนี้กุมภาที่ผ่านมาเจ๋อเจียงมณฑลเจ๋อเจียงหางโจวก็ Heavy Ion ก็โรงพยาบาลตั้งขึ้นมา
ครับ
แล้วเวลาเดียวกันปัจจุบันนี้อู่ฮั่นก็มีด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นปีหน้าจะมีของฟูเจียนณปัจจุบันนี้มี5โรงพยาบาลเรียบร้อย
ครับ
ใช้ของงานได้แล้วและอีก5โรงพยาบาลกำลังอยู่ในระหว่างที่กำลังก่อสร้าง
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นประเทศจีนมีความคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาหลายๆหลายๆวิธีการเราคิดว่าที่เทคโนโลยีสูงควรจะไปก็สู่ทั่วโลกเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีและเหมือนทงกานซู่กล่าวว่าจะไปต่างประเทศ
ค่ะ
แล้ว
ก็คือเลือกประเทศไทยเป็นที่หนึ่ง
เผอิญประเทศไทยน่าจะมีโอกาสจะสร้างโรงพยาบาลใหม่ที่เกี่ยวกับมะเร็ง
ครับ
เราก็มีการร่วมมือกำลังคุยกันเรื่องนี้อยู่ค่ะ
กำลังแลกเปลี่ยนในเรื่องเกี่ยวความรู้โอกาสความเป็นไปได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจว่าโอเครูปแบบเนี่ยจะเป็นแบบไหนเราก็อาจจะเชิญเนี่ยทางการแพทย์ไทยเนี่ยเราไปดูงานตรงนี้ในเรื่องนวัตกรรมแล้วก็ให้เขามาถ่ายทอดตรงนี้อยู่ใช่ไหมฮะ
ปัจจุบันนี้จริงๆเราไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะมีประเทศรัสเซียหลายประเทศก็เข้าไปที่ถือว่าเป็นเชิญไปดูก่อนแล้วก็ลองดูประเทศไหนจะสนใจเราก็อยากจะพยายามส่งเสริมตรงนี้
ครับ
พอดีอันนี้เกี่ยวกับการเทคโนโลยีส่งเสริมมาเหมือนกันข้ออุ่นจองซึ่งหนึ่งเกี่ยวกับเทคโนโลยีสองเกี่ยวกับ
ครับ
ผลิตคนสามเกี่ยวกับเรื่องหมอสี่มันเกี่ยวกับการร่วมมือเพราะฉะนั้นตรงนี้ประเทศจีนก็มณฑลกานซู่เขายินดีต้องลาที่ประเทศอยากจะทำเรื่องนี้
อืม ก็คือตอนนี้ก็คือเริ่มมาคุยที่ประเทศไทยเริ่มจะมีเริ่มความร่วมมือด้วยแล้วพอดีปีนี้
ค่ะ ค่ะ แค่ไปคุยให้เสนอเฉยๆก่อน
เป็น นะฮะตอนนี้เป็นความสัมพันธ์ไทยจีน50ปีแล้วก็เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นที่ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
เราก็หวังว่าเป็นโอกาสที่ดีของเขาเรียก50ปีกันปิดทอง
ของประเทศไทยของประเทศไทยกับประเทศจีนด้วย
จีนใช่ครับ
ค่ะ
นะครับอีกอันหนึ่งเนี่ยที่เพิ่งประสบความสำเร็จก็คือการทดลองในเรื่องการผ่าตัดโดยหุ่นยนต์
ครับ
ค่ะ
โดยแบบเป็นการออนไลน์ซึ่งอันเนี้ยของเราก็คือเป็นการนำเทคโนโลยีมาผ่าตัดเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
ก็ของเราเป็นหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด เราใช้ชื่อว่าถูเม่ย
ครับ
นะครับถูเม่ยเนี่ยไม่ใช่ภาษาจีนนะครับเป็นภาษาแอฟริกัน นะครับแปลว่า Hope of Life
ครับ
นะครับซึ่ง พัฒนามาจากบริษัทเมดบอทซึ่งเป็นผู้ผลิตตัวนี้ใหญ่สุดในจีน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ได้รับการพัฒนามาเป็น10ปีปัจจุบันเนี่ย ไปทั่วโลกแล้วประเทศไทยก็เราเพิ่งนำเข้ามาเมื่อต้นปี
ครับ
นะครับเข้ามาเพื่อจะมาแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันดีอะไรบ้างนะครับข้อดีของมันก็คืออันดับแรกคือความแม่นยำในเรื่องของการผ่าตัดของคุณหมอคุณหมอจะ
อืม
ใช้เรียกว่าผ่าตัดแผลเล็กเจาะเข้าไปแล้วก็ใช้มือในการ
อืม
control แล้วคุณหมอก็จะไม่เหนื่อยคือนั่งทำ
ครับ
และปกติคุณหมอจะยืนผ่า
คือถ้าเกิดใช้หุ่นยนต์เนี่ยความแม่นยำจะสูงกว่าเพราะคนบางทีอาจจะมีอาการเหนื่อยเมื่อยล้า
ครับ เหนื่อยล้าอ่าฮะ ครับเพราะว่าเราใช้วิธีคือนั่งแล้วก็เหมือนกับเล่นเกม
ก็คือ control ใช้ระบบประเดี๋ยวนี้มันเหมือนใช้
นะครับ
automatic ได้
ใช่ครับ
อันนี้ข้อที่หนึ่งที่ข้อดีข้อที่สองที่บอกว่ายังไงนะที่
ครับ คือ เรามีระบบเราใช้ระบบ AI เข้ามาช่วย
AI ครับ
การช่วยตรงนี้มันจะมี2เรื่องคือเรื่อง force sensing ก็คือเรื่องของการ ช่วยหมอในการดูว่าลงแรงไปไหมลงมีดลงแรงไปไหมก็จะเตือนคุณหมอได้
อืม
นะครับซึ่งเทคโนโลยีเนี้ยมันก็จะช่วยคุณหมอได้เรียนรู้ในการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ว่า ตอนนี้ลงขนาดนี้แรงมากน้อยแค่ไหนนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือ ตัวของไอการกำจัดควันในการดูภาพเพราะเวลาเราผ่าตัดเนี่ยเรามีการใช้เครื่องจี้ก็ทำให้แบบเชื่อมเส้นเลือดเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดควัน
อ๋อ
แต่เราเองเนี่ยเราไม่ใช้ระบบเดิมคือแก๊สเราใช้ AI เข้ามาขจัดภาพให้มองภาพได้ชัดเคลียร์แล้วก็ใช้เทคโนโลยี3มิติ
อืม ครับ
ซึ่งระบบภาพของ3มิติในจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะพัฒนาขึ้นมาเยอะ
ครับ
นะครับและตัวสุดท้ายก็คือเราทำ telesurgery คือการผ่าตัดระยะไกล
ยังไงครับ อืม
นะครับซึ่ง เป็นเจ้าเดียวในโลก เรากล้าพูดได้ว่าเราเป็นเจ้าเดียวในโลกที่ทำซึ่งทางจีนทำมากับทั่วโลกมาเรียกว่าเป็นร้อยร้อยเคสแล้ว
คือคำว่าผ่าตัดทางไกลก็คือคุณหมออยู่อีกประเทศหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็คนไข้อยู่อีกประเทศหนึ่งฮะ
คนไข้อยู่ประเทศหนึ่ง ใช่ครับ
ยังไงครับ
ซึ่งเทคโนโลยีเนี้ยเรามาทดลองใช้ในเมืองไทยเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา
ฮะเห็นเป็นความร่วมมือกับโรงพยาบาล
โดย ราชวิถีครับ
ราชวิถี
ซึ่งเป็นการจัดประชุมทางการแพทย์ทางเดินปัสสาวะ
ครับ
นะครับก็เลยให้คุณหมอที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเป็นคนผ่า ตัวสัตว์คือหมูที่จีน นะครับเพื่อจะได้ทดลองดูว่าการผ่าตัดมีความราบรื่นหรือมีความ สะดวกสบายหรือสามารถที่จะมีความแม่นยำแค่ไหน
อืม
นะครับซึ่งเราใช้เทคโนโลยี 5G ซึ่งในวันนั้นเราร่วมกับ True ด้วย
โอ้ครับ
นะครับซึ่งเราเองเราค่อนข้างที่จะพอใจมากว่า
ความเสถียร
ครับ
ความ delay เป็นยังไงบ้างฮะ
ระดับ millisecond ครับ
อืมดีมาก
น้อยมากคือแทบไม่รู้สึก
อืม
เลยแล้วก็ทางคุณหมอที่เป็นคนผ่าตัดเนี่ยซึ่งเป็นคุณหมอที่มีประสบการณ์เรื่องการผ่าตัดหุ่นยนต์มาแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกเลยว่า tele เนี่ยเราทำได้จริง นะครับซึ่งก็ที่เราบอกว่ากล้าพูดว่าเราคือเจ้าเดียวในโลกที่ทำ
อืม คือโดยทั่วไปเนี่ยคือราคาพวกนี้จะค่อนข้างจะแพงด้วย
ใช่ครับ
งั้นหมายถึงว่าพอเรานำเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยก็คือหนึ่งมีความทันสมัยไม่พอเนี่ยราคาเนี่ยทำให้คน
ราคาเราถูกลง
สามารถเนี่ยให้คนไข้เนี่ยเข้าถึงอย่างทัดเทียมกันด้วย
เข้าถึง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมอันนี้ถามนิดนึงฮะนี่พูดถึงในเรื่องนวัตกรรมของจีนโอเคในเรื่องเกี่ยวแพทย์ทางเลือกนะครับเรื่องวัฒนธรรมที่บอกกานซู่มีในเรื่องวัฒนธรรมเนี่ย2-3 พันกว่าปีละ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในเรื่องเกี่ยวนวัตกรรมเรื่องสุขภาพคราวนี้ถ้าเกิดมองอนาคตเนี่ยในความร่วมมือนะครับไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยการฝึก อบรมบุคลากรการยกระดับของระบบสาธารณสุขเนี่ยของกานซู่เนี่ยเราวางแผนยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆเรื่องตรงนี้เราคิดว่าการเริ่มต้นเราวางแผนเหมือนกันถือว่าเป็น one stop service
อืม
เนื่องจากปัจจุบันนี้เราพูดถึงหุ่นยนต์ผ่าตัดหรือจะเป็น heavy ion อันนี้ทั้งหมดเป็นเทคโนโลยีจากประเทศจีนมา เพราะฉะนั้นประเทศจีนเขาเตรียมพร้อมหนึ่งก็แชร์ประสบการณ์ก็ถือว่าเป็นexchange
ครับ
knowledge
ครับ
ใช่ไหมอันที่สองเราเตรียมพร้อมจะ training ปั้นคนของคนไทย
อืม
ที่ทำงานได้ก็จะเป็นหนึ่งเป็นคุณหมอถูกไหมอันที่สองจะเป็น
ครับ
engineer
ครับ
ซึ่ง engineer จะมี chemical engineer service engineer ใช่ไหม
ครับ
อันนี้เรายินดีแล้วก็ส่งเสริมแล้วก็ตั้ง training center ในประเทศไทยด้วย
ครับ
ครับอันนี้เราเตรียมพร้อมอยู่แล้วค่ะแล้วหลังจากนี้เราก็จะมีให้คุณหมอไปฝึกงานที่จีนแล้วกลับมาไทยที่ประเทศไทยแล้วจากตรงนี้ไปเราก็ยังมีที่ต่อเนื่องกันเกี่ยวกับวิชาการ
ครับ
เราจะจัดวิชาการให้มากขึ้นแล้วก็ให้สองฝั่งนี้ประเทศนี้มีการร่วมมือกันเกี่ยวกับวิชาแล้วเราจะมีจัดวิชาการที่เกี่ยวกับ international
อื
อันนี้เราก็มีแนวโน้มก็อยากจะเหมือนกันรวบรวมถ้ามีโอกาสร่วมมือกันหลายๆประเทศ
ครับ
พัฒนาพร้อมกันค่ะ
ดีครับอย่างนี้ท้ายนี้ฮะอยากให้คุณนิติศาสตร์นะครับช่วยฝากทิ้งท้ายนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
ภาพรวมนะครับของนวัตกรรมนะครับ ของประเทศจีนนะครับเนื่องจากในช่วงนี้เป็นปีนี้เป็นปีครบรอบความสัมพันธ์ไทยจีนนะฮะ
ครับก็จริงๆแล้วนะเวลาเนี้ยเทคโนโลยีของจีนค่อนข้างทันสมัยและก้าวล้ำโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีทางด้าน AI นะครับแล้วก็เรื่องของการแพทย์ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเราเองเราก็มีโอกาสที่จะนำเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาที่ประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะเพื่อจะช่วยให้ระบบสาธารณสุขในเมืองไทยใช้เทคโนโลยีได้มากขึ้นขณะเดียวกันเรื่องของการฝึกอบรม นะครับเรายินดีคือณตอนนี้เราจะตั้งศูนย์เทรนนิ่งหลายๆอย่างขึ้นมาในเมืองไทย
ครับ
นะครับเพื่อจะ ให้คุณหมอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้แล้วพัฒนาต่อยอดและเรื่องสำคัญต่อไปคือการร่วมมือวิจัยกับคุณหมอ
ค่ะ
ซึ่งเรายินดีที่จะร่วมพัฒนาร่วมกับคุณหมอของเราเอง
ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดมีภาคส่วนไหนที่เกี่ยวข้องนะครับสนใจจะมาขอความร่วมมือขอความรู้จากทางคุณนิติศาสตร์กับทีมก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับเพราะว่าทางเราอยากส่งเสริมให้ประเทศไทยมีเทคโนโลยีดีๆในเรื่องการสาธารณสุข
ครับ
ให้ทันสมัยให้เผยแพร่ไปกว้างไกล
ครับ เดี๋ยวก็สามารถติดต่อผ่านทาง QR Code ของ
บริษัท
ตัวแทนการค้ามณฑลกวางซู่ได้
ได้ครับ ได้ครับ
นะครับ
ก็สุดท้ายยังมีเรื่องหนึ่งประเด็นเรื่องจะ
เดี๋ยวจะฝากให้คุณเอนนี่พูดอยู่
โอเค
นะครับคุณเอนนี่อยากให้คุณเอนนี่ฝากทิ้งท้ายนะครับในเรื่องว่าถ้าเกิดเนี่ย
ค่ะ
ในฐานะ เราเป็นตัวแทนการค้านะครับมณฑลกานซู่ถ้าเกิดเรามีผู้ประกอบการไทยนะครับที่สนใจอย่างนี้เราเป็นสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นแพทย์ทางเลือกนะครับ
ค่ะ
นวัตกรรมสุขภาพนะครับหรือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างนี้
ค่ะ
แล้วสนใจเนี่ยต้องการที่จะติดต่อขอความรู้ขอความ แลกเปลี่ยนในเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องยังไงฮะอยากให้คุณเอนนี่พูดสักนิดนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ จริงๆเราก็มี QR code เดี๋ยวจะฝากทีมสุดท้ายด้วยนะคะ
ครับ
ก็อยากจะให้ถ้าสมมติว่าผู้ประกอบการที่อยากจะทำธุรกิจกันแม้ที่จะไปลงทุนประเทศจีนหรือจะเป็นนำเข้าประเทศจีนเกี่ยวกับธุรกิจนะ
ครับ
เรายินดีก็หาข้อมูลให้แล้วยินดีเสนอให้วิธีการที่ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้วิธีการแรกนะวิธีการสองที่จริงๆที่ตัวแทนผู้แทนในประเทศไทยเราตั้งมา8ปีละเราก็มีศูนย์แพทย์แผนจีนอยู่ที่ <coughs> กษาลานประชาชนที่เกี่ยวกับแพทย์แผน
ก็คือ
โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นเรา
จีนของที่นี่
ชั้
มีศูนย์แพทย์ชั้น
ใช่ชั้น 5ค่ะ
น 5
5
ค่ะเราก็มีตรงนี้ด้วยแล้วก็ยินดีจะฝากให้บอกว่า ถ้าคนไทยที่สนใจอยากจะเรียนรู้วัฒนธรรมจีนและจะอยากจะเรียนรู้แพทย์แผนจีนเราจะมีทุนให้อยู่แล้วค่ะ
ครับ
เขาให้ถ้าสมมติว่าใครจะสนใจปีหน้านะคะแล้วยินดีมาติดต่อเราเราก็ถ้าสมมติคะแนนทุกอย่างที่เข้าเกมได้เราก็ยินดีให้ทุน
อืม อืม คือทุนนี้คือให้เรียนฟรีหมดเลย
ให้เปล่า
ใช่ค่ะอันนี้เป็นทุนของรัฐบาล
ให้เป็นทุนให้เปล่าของรัฐบาลด้วย
ค่ะแต่ว่าเขาจะมีเกมบอกว่าคุณต้องมีคะแนนเท่าไหร่คุณต้องถึงอย่างไร
อ๋อก็ต้องผ่านเขาเรียก HSK เท่าไหร่
HSK ต้องเท่าไหร่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ระดับเท่าไหร่หรือพวกนี้ก็เหมือนกับเวลาจะไปเรียนต่างประเทศต้องมีTOEIC
ค่ะ
TOEFL เท่าไหร่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
ค่ะตรงนี้เราก็ยินดีส่งเสริมการศึกษานะคะแล้วก็เวลาเดียวกันปีนี้เป็นไทยจีน50ปี
ครับ
ถือว่าปีทองด้วยเราก็คาดว่าปีนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเราก็อยากจะสร้างอะไรสิ่งที่ดีๆให้ประชากรไทยและเวลาเดียวกันให้คนจีนด้วยค่ะเพราะฉะนั้นการเป็นตัวแทนเราคิดว่าเราจะเล่าสิ่งที่ดีๆทำสิ่งที่ดีๆให้ประเทศไทยและให้ประเทศจีนด้วยค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับทางรายการขอขอบคุณแขกทั้งสองท่านมากครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือ รูปแบบตัวอย่างดีๆนะครับของความสัมพันธ์ไทยจีนนะครับผ่านทางตัวแทนการค้ามณฑลกวางซู่นะครับซึ่ง เปิดประตูเชื่อมประตูนะครับทางการค้านวัตกรรมนะครับแล้วก็แพทย์ทางเลือกนะครับเวลาหมดแล้วนะครับพบกันใหม่วันเสาร์และอาทิตย์ 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญทั้งสองท่านขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ